ครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการนะครับ เช็คชื่อของนักเรียนนะครับ ตามรายวิชานะครับ เมื่อคุณครูนะครับเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ กดเข้าไปสีเขียวๆนี้นะครับ bemis เข้าไปที่เมนูหลักครับ ในเมนูหลักเนี่ยมันจะมีในส่วนของหัวข้อเช็คชื่อนักเรียนนะครับนี่ ระบบเช็คชื่อนักเรียนเป็นรูปเหมือนคล้ายๆบัตรนักเรียนเนี่ยครับคุณครูติ๊กเข้าไปเลย เช็คชื่อเวลานะครับเข้าเรียนนะครับก็ เราเลือกปีการศึกษาอันนี้นะครับแล้วค้นหามันจะไม่เจอนะครับเพราะว่าเรายังไม่เคยเช็คเลยดังนั้นคุณครูนะครับไปกดเพิ่มบันทึกชื่อนักเรียนนะครับนี่บันทึกเช็คชื่อเข้าเรียน เป็นของรายวิชานะครับมันจะไม่มีในส่วนของประจำชั้นนะครับอันนี้คุณครูประจำรายวิชานะครับจะต้องทำการเช็คเองนะครับนักเรียนทุกห้อง พัฒนาผู้เรียนกิจกรรมพิเศษอะไรต่างๆนะครับมาดูครับ เลือกวิชานะครับผมจะเลือกได้แค่สองวิชาเพราะว่าในเนี้ยมันให้สิทธิ์เฉพาะครูประจำวิชาเท่านั้นเราไม่สามารถไปยุ่งกับในรายวิชาอื่นได้นะครับผมจะ ลองป สี่ นะครับภาษาไทยป สี่ เลือกวันที่นะครับกดตรงที่ปฏิทินด้านนี้ เอาออกก็ได้ครับแล้วเรากดปฏิทินผมจะ ย้อนกลับไปต้องช่วงเดือนแรกเลยคือเดือนพฤษภาคม ทีนี้คุณครูนะครับเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับไฟล์ที่เราเช็คส่งนะครับว่านักเรียนคนไหนขาดบ้างอย่างเช่นวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเราเริ่มเปิดเรียนเนี่ยครับ ของผมจะขาดแค่เลขที่แปด กับเลขที่สิบสองนะครับเขาลาป่วย อ่าแล้วก็เลือกไปวันที่สิบเจ็ดพฤษภาทำควบคู่ไปนะครับเลือกห้องป สี่ทับสอง เลขที่แปด กับ เลขที่สิบเจ็ด อ่าลาป่วยสองคนอันนี้นะครับคือเขาจะเช็คให้มาทุกคนก่อนเลยทีนี้เราต้องไปติ๊กเองนะครับในส่วนของนักเรียนที่ขาดอ่าอย่างเลขที่แปดผมลาป่วยเนี่ยครับก็ติ๊กไปในช่องลาป่วย กับเลขที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ผมลืม เลขที่แปด ตุลากรกับเลขที่สิบสอง ธัญวัฒน์ ตุลากรกับธัญวัฒน์ แสงแป้น ลาป่วยเนี่ยครับสองคน เสร็จแล้วคุณครูมาบันทึกครับ ลืมใส่จำนวน หนึ่งคาบครับ หนึ่งชั่วโมง ตรงนี้อย่าลืมใส่นะครับหนึ่งชั่วโมง แล้วก็กดบันทึกครับยืนยัน เสร็จแล้วครับหนึ่งวัน ก็มีมาเรียนยี่สิบเอ็ดลาป่วยสองคุณครูเข้าไปแก้ตรงนี้ได้นะครับตรงรูปดินสอ อันนี้คือให้ดูครับแล้วก็สามารถลบได้ด้วยเผื่อเราทำผิดนะครับแล้วก็เพิ่มเข้าไปอีก อ่าเลือกวิชาเหมือนเดิมครับเมื่อกี้สิบ เท่าไหร่นะเมื่อกี้สิบแปด สิบเจ็ดทีนี้เราเลือกสิบแปด สิบแปดพฤษภาคม เมื่อเรามาดูตรงนี้ต่อครับ ค่อยๆไล่นะครับ ทีละวันแล้วก็ไปดูคนที่ลาป่วยวันนี้เลขที่สิบ ปัณพัฒน์วินนอก ห้องสองหนึ่งชั่วโมง เลขที่สิบปัณพัฒน์วินนอกลาป่วย ก็กดบันทึกครับ อ่ามันก็จะมาครับในส่วนของแต่ละวันนะครับที่เราเช็ค สิบเจ็ด เดือนห้า สิบแปด เดือนห้าครับเช็คไปทุกวันนะครับในวันที่เราสอน อันนี้นะครับมันจะไปเชื่อมโยงกับ ระบบปพห้า มันจะมีการเช็คชื่อให้พวกเราด้วย ส่วนในตรงสองอันนี้มันเป็นรายงานเฉยๆครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันเราเข้าไปเช็คชื่ออย่างเดียวครับถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนนะครับคุณครูก็สอบถามมาได้นะครับคุณครูค่อยๆทำไปทีละวันทีละวันก็ได้ครับทีละห้องทีละวันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้แนะนำนะครับครับสวัสดีครับ